แล้วก็เรื่องที่สี่กลุ่มปิดเราจะปิดวันนี้เที่ยงคืนนะคะใครยังไม่เข้าเข้าเลยสวัสดีคุณเยาวเรศค่ะ แล้วก็จองเก้าอี้จองกันหน้างานนะคะจองหน้างานดีกว่า แล้วก็ เจอเพื่อนหน้างานเยอะแยะใช่จริงๆพี่ถ้าผมมาเถอะเดี๋ยวก็มีเพื่อนค่ะเรื่องนั้นนะไม่เป็นผลไม่เป็นอะไรเลยนอนศาลาวัดได้ค่ะเพราะว่าไม่เผื่อไม่ใหม่ก็น่าจะต้องนอนด้วยเพราะกลับไปนอนบ้านก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็สว่างต้องมาซื้อข้าวซื้อของนอนได้ค่ะเตรียมที่เนี่ยเตรียมผ้าห่มหมอนมานะคะมีที่นอน นอนได้พวกแม่ครัวเขาก็นอนกัน นะคะแล้วก็ จองวันต่อวันใช่จองวันต่อวันค่ะวันละ100นะคะจองวันต่อวัน เก้าอี้เรามี1,000ตัวนะคะแต่มาไม่ต้องกลัวเปียกเมื่อคืนอะเหมือนเมื่อคืนเลยเมื่อคืนอะเจ้าภาพเตรียมงานไว้โอ้โห โบ๊ะบามากเตรียมไว้โดมไว้แล้วใช้ได้จริงๆเมื่อคืนของจริง <laughs> ตกแบบท่วมตกแบบโอ้โหตกแบบถ้าไม่มี โดมเมื่อคืนอวสานตั้งแต่ตกแรกเลยค่ะโอ้โหฝนหนักมากแต่ไม่ต้องกลัวนะคะงานเราจะผ่านไปด้วยกันมีโดม มีเต็นท์มากมายค่ะหลบฝนกันได้นะคะมากันนะจ๊ะงานไหว้ครูบ้านบารมีจะถึงแล้วนะจ๊ะ อีกแค่30ที่1ที่2อีกแค่3วันนะอีกแค่3วันแค่นั้นนะจะถึงงานบ้านเราเนี่ยนับถอยหลังได้3 2 1จะถึงแล้วนะคะ ยังไงก็มากันนะคะอยากให้ทุกคนมางานไหว้ครูนี้ค่ะทุกคนมีส่วนสำคัญในงานนี้ทุกคนร่วมบุญกับแม่ไหมติดรางวัลให้พ่อนึกร่วมซื้อกลุ่มปิด ท่านก็เหมือนช่วยกันให้งานนี้ออกมาดีนี่แหละค่ะเจอกันหน้างานทุกคน <laughs> มากันเยอะๆเนี่ย เจ้าภาพรอบคอบมากมีโดมใช่ค่ะเมื่อคืนนะจริงเจ้าภาพรอบคอบมากแล้วแม่ใหม่ก็สั่งเต็นท์ไปแล้วเมื่อเช้า12ตัวนะคะมาลงต่อตรงหน้าโดม จองเก้าอี้บ่าย 2ค่ะมาก่อนเลยก็ได้นะคะมา food support มีของกินเยอะแยะ30กว่าคันนะคะ มี30กว่าคันแล้วก็ พอเราเดินเหมือนคุยกันพูดคุยกันหานู่นหานี่กินกันเรียบร้อย แล้วก็ค่อยเปิดจอเก้าอี้กันค่ะเตรียมชุดนอนไปนอนจ้า ครั้งแรกที่จะไปกลุ่มปิดกระสือมาเลยจ้ายินดีต้อนรับทุกคนนะคะอยากไปจ้าจากจังหวัดตากมาได้เลยค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มีมุมให้นอนได้หลายมุมเลย ก็คือจะมีฝั่งขึ้นบันไดไปจะมีฝั่งซ้ายเนี่ยโล่งๆแอบนอนได้เลยจะไม่ค่อยมีใครเดินผ่านแถวนั้นด้วยซ้ำได้ค่ะสบายมากค่ะเพราะวัดจะเป็นที่พักพิงอยู่แล้วเขาไม่ห่วงไม่ห้ามอยู่แล้วนะคะ งานที่ไหน <laughs> โอ้โหงานไหว้ครูจ้าสวัสดีย่าเอจ้า สวัสดีนะจ๊ะพี่จ๋า เจอกันนะคะทุกคนงานไหว้ครูอีกแค่3 วันนะ นับถอยหลัง3 2 1อีกแป๊บเดียวนะคะ ใครยังไม่เข้ากลุ่มปิดเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลย มีที่